ตำนานโลกลืม ความงามกับหญิงสาวนั้นเป็นสิ่งที่คู่กัน แต่ทุกสิ่งนั้นล้วนไม่จีรังยั่งยืน สวัสดีครับ ผมนัทจะพาทุกคนย้อนอดีตไปพบกับหญิงสูงศักดิ์ที่ขึ้นชื่อว่างดงามที่สุดในยุคนั้น แต่ภายใต้ความงดงามที่ทุกคนพบเจอนั้น ได้ซ่อนเรื่องราวสยองขวัญไว้ วันนี้ขอเสนอเรื่อง Elizabeth Bathory หรือ The Blood Countess Elizabeth Bathory เกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม คริสตศักราช 1560 ในเมืองไนออเบเทอร์ ประเทศฮังการี เป็นคนในตระกูลบาโทรี ซึ่งมีความเกี่ยวดองกับกษัตริย์ฮังการีในสมัยนั้น อลิซาเบธเกิดในปราสาทเชิงเขาคาเทียน ใกล้ๆกับแคว้นทรานซิลเวเนีย ซึ่งเป็นของตระกูลบาโทรี อันเป็นตระกูลขุนนางชั้นสูงของฮังการี และสืบสายมาจากตระกูลแฮมสเบิร์ก อันเก่าแก่ของยุโรป ตระกูลบาโทรีจึงเป็นตระกูลที่ร่ำรวย เก่าแก่ มีอำนาจล้นหลาม เป็นที่น่ายำเกรงของประชาชนทั่วไป ความจริงแล้ว อลิซาเบธไม่ใช่เด็กหญิงที่สวยงาม เธอออกจะขี้เหร่ด้วยซ้ำ แต่ด้วยความที่เป็นลูกผู้ดีมีตระกูล จึงไม่มีใครมาวิจารณ์ตัวเธอ และเธอมีอาการบกพร่องทางจิตอย่างรุนแรง นิสัยเพี้ยนของอลิซาเบธปรากฏตั้งแต่ยังเล็กๆ อลิซาเบธนั้นแทนที่จะพอใจกับเกียรติยศที่ผู้คนเตรียมใส่พานทองมาประเคนให้ แต่เธอกลับใฝ่ต่ำ ทำท่าเบื่อหน่ายพวกพี่เลี้ยง ครูอาจารย์ที่มาอบรมสั่งสอนเธอ เธอกลับเกเรหนีเรียน แอบไปเที่ยวเล่นกับลูกชาวนาชาวไร่ ที่เป็นทาสติดที่ดินของเธอ ชอบเล่นสัปดนเสียจนท้องเมื่ออายุ 13 ปี เมื่อเธอโตขึ้น อลิซาเบธเริ่มมีการป่วยทางจิต มีหมอหลายคนทำการรักษา แต่ก็ไม่หาย มีเรื่องเล่าน่ากลัวในสมัยเด็ก ที่เธอเกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง จนกัดเนื้อไหล่ของหญิงสาวที่เข้ามาพยาบาลเธอจนหลุดออกมา สาวใช้ร้องลั่น อลิซาเบธได้ยินเสียงกรีดร้องของหญิงสาวนั่นเอง น่าแปลกที่อาการปวดหัวของเธอกลับหายเป็นปลิดทิ้ง นับแต่นั้นมาเกิดอาการปวดหัวเธอก็จะทรมานสาวใช้ เพื่อให้เสียงร้องเหล่านั้นเป็นยาระงับอาการปวดหัวของเธอ ปี 1575 เมื่ออลิซาเบธอายุครบ 15 ปี เธอก็แต่งงานกับท่านเคานต์ฟีเรนซ์ นาดาสดี เป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอที่มีอายุมากกว่า 11 ปี ฟีเรนซ์มักจะไปออกรบตามที่ต่างๆจนไม่ค่อยอยู่ติดปราสาท ชีวิตสมรสของอลิซาเบธจึงไม่หวานชื่นเท่าใดนัก อาการปวดหัวของเธอกำเริบถี่ขึ้น และการทรมานสาวใช้ก็ค่อยๆหนักข้อขึ้นทุกวัน เป็นต้นว่าการแทงเข็มเข้าไปที่ปลายนิ้วของสาวใช้ หรือจับสาวใช้มาทาน้ำผึ้งทั่วตัว แล้วโยนลงไปในห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยมด แต่นี่ก็ยังไม่นับเป็นการเปิดฉากตำนานเลือดของเธอ ปี 1600 ในฤดูหนาว อลิซาเบธอายุได้ 40 ปี ฟีเรนซ์สามีคู่ชีวิตซาดิสของเธอได้เสียชีวิตลงในขณะอายุเพียง 51 ปี ทิ้งสมบัติและอำนาจทุกอย่างไว้ในมือของภรรยา และแทบจะในวันเดียวกันนั่นเอง แม่ก็จากโลกนี้ตามลูกชายไป มีข่าวลือภายหลังว่าเป็นการวางยาพิษ ทีนี้ก็จะไม่มีใครที่จะมาขวางทางอลิซาเบธได้อีก เธอกลายเป็นราชินีในอาณาจักรของเธอ ชีวิตประชาชนก็เหมือนกับลูกไก่ในกำมือ จะบีบก็คลายก็ขึ้นอยู่กับใจเธออย่างเดียว จนกระทั่ง เช้าวันหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตา แต่งองค์ทรงเครื่อง ขณะที่สาวใช้กำลังสางผมให้กับอลิซาเบธ คงเพราะเธอเกร็งไปหน่อย จึงออกแรงมากไป ดึงผมหลุดติดหวีมาหลายเส้น อลิซาเบธระเบิดอารมณ์ทันที เธอใช้เชิงเทียนที่อยู่ใกล้มือ ทุบเด็กสาวอย่างไม่ยั้งมือ แล้วลงมือหวดแส้หนังผูกปมโลหะ ใส่เนื้อหนังมังสาของทาสชะตาขาดนั้นอย่างเมามัน ความรุนแรงของเธอทำเอาแส้ตวัดเกี่ยวหนังของผู้เคราะห์ร้าย หลุดกระเด็นออกมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หยาดเลือดสาดกระเซ็นเป็นฝอยมาติดตามตัวของเธอ ความอัจฉริยะบังเกิดขึ้นอีกแล้ว คราวนี้เธอค้นพบสูตรใหม่แห่งยาอายุวัฒนะ เธอนั่งลงเห็นหยาดเลือดทาสกระเด็นมา จึงให้สาวใช้ต้นห้องเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดหน้า และแล้วความโหดเหี้ยมแปรเปลี่ยนเป็นความพิศวง เมื่อเคาน์เทสพบว่าใต้รอยเลือดนั้น ผิวของเธอกลับนุ่มนวลผุดผ่องเป็นยองใย ราวเธอคิดได้ว่าเลือดสดๆ มีคุณสมบัติพิเศษที่จะบันดาลให้เธอเป็นอมตะได้ตลอดกาล เลือดนั้นจะต้องเป็นของสาวแรกรุ่นสินะ มันถึงจะได้ฤทธิ์ของน้ำยาแห่งชีวิตอย่างเต็มที่ และด้วยเหตุนี้เอง โศกนาฏกรรมการฆ่าสังหารเด็กสาวกว่า 600 คน เพื่อประทังความงามของ ElizabethBathory จึงเริ่มต้นขึ้น เหยื่อของอลิซาเบธส่วนใหญ่จะเป็นคนเลือกเหยื่อด้วยตนเอง เธอต้องการเลือดของเด็กสาวบริสุทธิ์ โดยเฉพาะสาวแรกรุ่นที่แสนสวยมีอกอวบอิ่ม เธอสั่งให้เชือดและชำแหละเพื่อรีดเลือดทุกหยดออกมาให้ได้มากที่สุด เด็กหญิงคนแล้วคนเล่าต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน บางคนถูกกรีดร่างจนเป็นริ้วลึกถึงกระดูก ตัดเส้นเลือดทุกเส้นในร่างที่งดงาม หลายคนถูกแหวกอกผ่าท้องกรีดหัวใจเลือดพุ่งไหลเป็นสายน้ำ แล้วเธอก็อาบร่างนั้นอย่างมีความสุข วิธีการทรมานของอลิซาเบธยิ่งยกระดับขึ้นเสียยิ่งกว่าเก่า มีการใช้เหล็กร้อนเผาลำคอ ใช้เครื่องทรมานบีบหน้าอก บางครั้งเธอก็ใช้มือทั้งสองข้างของตัวเองล้วงเข้าไปในปากและฉีกร่างของเหยื่อออกเป็นสองซีก เด็กสาวบางคนที่พยายามจะหนีก็ถูกตัดเท้าทิ้ง มีบันทึกกล่าวถึงงานฉลองที่อลิซาเบธจัดขึ้น เธอได้รวบรวมเด็กสาวหน้าตาดีจำนวน 60 คน มาจัดงานเลี้ยง คนแคระพากันเต้นรำ แม่มดก็พ่นไฟ เมื่องานเลี้ยงดำเนินมาถึงจุดสูงสุดนั่นเอง ประตูถูกปิดตาย และทหารกรูกันเข้ามา เด็กสาวที่พากันหนีลนลานบ้างก็ถูกข่มขืนแล้วแทงด้วยมีดที่กลางอก บางก็ถูกตัดหัว บางก็ถูกตัดแขนตัดขา และเสียเลือดมากจนสิ้นลม อีกสิ่งหนึ่งที่อลิซาเบธทิ้งไว้ในประวัติศาสตร์โลกก็คือ เครื่องมือทรมานที่มีชื่อเสียงที่สุดชิ้นหนึ่ง ไอรอนเมเดน ตุ๊กตาเหล็กนี้มีรูปร่างเป็นร่างเปลือยสีเนื้อ ส่วนใบหน้ามีการแต้มเครื่องสำอาง เมื่อกลไกขยับปากก็จะปรากฏรอยยิ้มอันเลื่อนลอย และเหี้ยมโหดขึ้นบนใบหน้า ที่อกมีพลอยประดับอยู่เป็นปุ่ม เมื่อกดปุ่ม ตุ๊กตาก็จะค่อยๆยกแขนขึ้น จากนั้นแขนก็จะเคลื่อนมาเป็นกอดอก ซึ่งคนที่อยู่ในระยะรัศมีก็จะถูกแขนของตุ๊กตากอดไว้ พร้อมกันนั้น ส่วนตัวด้านหน้าก็จะเปิดออกเป็นบานประตู ภายในเป็นช่องกลวงและด้านหลังประตูมีเข็มแหลมยาว งอกอยู่5เล่ม ผู้ที่ถูกตุ๊กตากอดไว้จะถูกขังอยู่ภายในตุ๊กตา และถูกเข็มเหล่านี้แทง คั้นเลือดออกมาจนเสียชีวิต ธันวาคมปี 1610 เมื่อมาควิสโทโซ ซึ่งเป็นญาติของอลิซาเบธ ไปยังห้องใต้ดินของปราสาทเซติส เขาต้องผงะกับสิ่งที่ตัวเองพบ เครื่องทรมานจำนวนนับไม่ถ้วน รอยเลือดที่ชโลมอยู่แทบจะทุกที่ และศพที่กองเป็นภูเขา บางศพถูกตัดทรวงอก บางศพถูกเฉือนเนื้อ บางศพก็ศีรษะถูกทุบจนแหลก และบางศพก็เต็มไปด้วยรู กลิ่นเลือดตลบอบอวนไปทั่วห้อง มีเด็กสาวบางคนถูกช่วยออกมาได้ แต่ก็เกือบไม่รอดเหมือนกัน เพราะพวกเขาพบเธอในขณะที่นอนหายใจรวยริน ยังไม่เสียชีวิต เธอเล่าว่าถูกจับมาพร้อมกับเพื่อนสาวอีกเป็นจำนวนมาก โดยมีสาวใช้สองคนของอลิซาเบธคือ นางดอลและนางรีโอนา เป็นคนสังหารนำเลือดมาให้ผู้เป็นนายชโลมผิว เพราะเชื่อว่าเลือดคือยาอายุวัฒนะ แต่ก็ยากที่จะบอกว่าพวกเธอปลอดภัยดี เพราะหลายคนถูกบังคับให้กินเนื้อจากศพของเด็กสาวคนอื่น จนบางคนกลายเป็นคนวิปริตด้วยซ้ำ ElizabethBathory ถูกสอบสวนในปีคริสต์ศักราช 1610 เดือนมกราปี 1611 การตัดสินคดีของอลิซาเบธถูกจัดขึ้นที่พิเซ่ อลิซาเบธได้รับอนุญาตให้ไม่ต้องมาขึ้นศาลด้วยตัวเอง และเนื่องจากฎีกาของตระกูลบาโทรี เธอก็รอดพ้นจากโทษประหาร ในขณะที่ผู้ที่มีส่วนร่วมในการสังหารทุกคน ต่างก็ถูกตัดสินโทษเผาทั้งเป็น โดยผู้มีส่วนร่วมเป็นสาวใช้สองคนที่ทำหน้าที่ค้นหา และจับเด็กสาวผู้เคราะห์ร้ายมาสังเวยแก่เธอถึง 605 คน หลังการไต่สวน สมุนเอกของเคาน์เทสถูกลงโทษโดยการเผาทั้งเป็นในที่สาธารณะ เธอถูกลากกลับไปที่ปราสาทเซติสของเธอนั่นเอง ที่ที่เธอถูกลากเข้าไปอยู่ในห้องเล็กๆห้องหนึ่ง แล้วเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองก็ก่ออิฐปิดหน้าต่างและประตูทั้งหมด เหลือไว้เพียงซอกเล็กนิดเดียวที่พอจะสอดอาหารและน้ำส่งให้เธอได้ 21 สิงหาคม 1614 ก็เป็นวันที่ปราศจากสัญญาณชีวิตจากอลิซาเบธ บาโทรี ช่องเล็กๆเพียงช่องเดียวก็ได้ถูกอิฐก่อปิดสนิทลง แต่มีบางตำนานกล่าวว่าเธอหนีออกไปได้ และกลายเป็นผีร้ายอยู่ในป่าของฮังการี ทุกวันนี้ปราสาทเซติสบนภูเขาคาลปาเชียในสโลวาเกีย ที่ซึ่งมีอดีตเป็นสถานที่สังหารเหยื่อของอลิซาเบธยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่นั่น แม้จะเหลือแต่ซากปรักหักพังแล้ว แต่มันก็ยังน่าสะพรึงกลัวอยู่เช่นเดิม จบไปแล้วนะครับกับเรื่องของอลิซาเบธ บาโทรี และแง่คิดในเรื่องของอลิซาเบธ บาโทรีนั้น ก็คือ คนเราเกิดมาก็ต้องตาย ไม่มีความสาวชั่วนิรันดร์หรือชีวิตที่เป็นอมตะ ตำนานโลกลืม